กาสวันนี้จะบรรยายธรรมะสั้นๆว่าโดยเรื่องความจนให้ท่านฟัง ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าพาลิทิยังทุกขังโลเก ความจนเป็นทุกข์ในโลก ก็สมแล้ว สาเหตุของความจน สาเหตุของความจนนี่แหละชะตาชีวิตของคนยากจน ที่ใครๆพากันกลัวนัก แต่ก็หนีกันไม่ใช่พ้น ทั้งที่อาจเป็นด้วยเหตุหลายอย่าง ในคัมภีร์อังคุตตรนิกายอัฏฐกนิบาต ปรากฏว่าพระพุทธเจ้าตรัสเหตุของความจนไว้สี่อย่างคือ หนึ่ง เกิดจากการเกียจคร้าน สอง เกิดจากไม่รู้จักรักษาทรัพย์ สาม เกิดจากมีมิตรชั่ว สี่ เกิดจากไม่เข้าใจใช้จ่ายทรัพย์ด้วยตนเอง ยังมีเหตุอื่นๆอีกที่ทำให้ยากจน เช่น หนักในทางอบายมุข มัวเมาในการพนัน ชอบเสพสุราเมลัยเกินขอบเขต ตลอดจนมักมากในกามารมณ์ตรงกับที่ว่าสุรานาลีภาชีกีฬาบัตนั่นเอง นอกจากนี้บางคนมีนิสัยสะเพร่า ของอะไรหายก็ไม่ติดตามหา โดยถือเสียว่าหมดหาใหม่ หายช่างมัน เครื่องใช้ชำรุดนิดหน่อยก็ทิ้ง ไม่รู้จักจะซ่อมแซม ได้ครึ่งเสียครึ่ง บ้านเรือนก็ปล่อยให้สกปรกรกรุงรัง พูดจาหยาบคาย ฟังแล้วไม่เป็นมงคลแก่หู รวมความว่าเอาหลักอะไรไม่ได้เลย ถ้าพ่อบ้านแม่เรือนคนไหนมีลักษณะอย่างนี้แล้ว ทายว่าตั้งตัวได้ยากเต็มที ถึงจะร่ำรวยมาก่อนก็ปกครองทรัพย์ไว้ไม่ได้ จะต้องหมดเนื้อประดาตัวในโอกาสต่อไป เพราะฉะนั้น สิริโภคา นะมาสโย สีคือมิ่งขวัญ เป็นที่มานอน คือเป็นที่มาแห่งโภคะ หมายความว่าทรัพย์สมบัติชอบอยู่กับคนดีๆ ส่วนคนไม่ดีทรัพย์สมบัติไม่ชอบอยู่ด้วย เรื่องนี้ขอท่านพิจารณาดูเถิด ท่านว่าของท่าน ไว้ไม่ผิดเลย ในแบบตามคำสอนพระพุทธเจ้านี้ แนวทางสร้างความร่ำรวยนี้ ฉะนั้นผู้เห็นภัยของความยากจน จึงควรรีบแก้ไขเสีย อย่าปล่อยไปตามยถากรรมดังที่เขาพูดกัน ชีวิตนี้ยังมีหวัง ชีวิตนี้ยังไม่สิ้นหวัง เพราะยังไม่สายเกินไป เมื่อรวยได้มันก็จนได้ ท่านอย่าประมาทนะ รวยได้ก็จนได้ จนได้ก็รวยได้ และเมื่อจนได้ก็รวยได้ เป็นของคู่กัน ไม่ต้องวิตกกังวลแต่ประการใด ท่านว่าทรัพย์มิใกล้ ทรัพย์มิไกล ใครปัญญาไวหาได้บ่นาน ทั่วแคว้นแดนดินมีสิ้นทุกสถานผู้ใดเกียจคร้านบ่พานพบนา และว่าทรัพย์ในดินสินในน้ำ หมายความว่าทรัพย์มีอยู่ทั่วทุกหนทุกแห่งขออย่างเดียวให้ลงมือทำ อย่างจริงจังสำเร็จแน่ พระพุทธเจ้าจอมปราชญ์ตรัสแนะนำทางร่ำรวยไว้ว่าหนึ่ง ต้องขยันทำงาน สองต้องรักษาทรัพย์ไว้ให้ปลอดภัย สามเลือกคบแต่คนดีมีปัญญา สี่เข้าใจใช้จ่ายทรัพย์ของตน มีบางท่านตั้งชื่อธรรมะสี่ข้อนี้ว่าหัวใจเศรษฐี โดยอักษรตัวต้นของศัพท์คืออุอากากะสะ มาเรียงรวมกันท่านว่าใครภาวนาอยู่เสมอแล้ว รวยทุกคน แต่อย่าพึงเข้าใจผิดคิดว่า เมื่อภาวนาคาถานี้แล้วไม่ต้องทำมาหากินอะไรกันเลย เพียงนั่งหลับหูหลับตาพร่ำภาวนาอุกากาสะอุกากาสะ เงินทองก็จะไหลมาเทมา ถ้าเข้าใจอย่างนี้ก็นับว่าเป็นกรรมของคนนั้น เพราะแทนที่จะเป็นเศรษฐีกลับกลายเป็นคนยาจกไปเลย ความจริง ท่านแนะให้ภาวนาเช่นนั้นจุดประสงค์ก็เพื่อให้ลงมือปฏิบัติ ตามหลักธรรมทั้งสี่ประการนั้น อย่างจริงจัง จนกว่าจะบรรลุผลสมความมุ่งหมาย เมื่อได้ทำความเข้าใจเช่นนี้แล้ว ก็ขอให้ท่านจองอาลองนำหัวใจเศรษฐี ไปภาวนาดูบ้าง รับรองว่ารวยแน่ๆเพราะพระพุทธเจ้าตรัสอะไรไว้ไม่ผิด ไม่มีผิดอันหนึ่งทรัพย์นี้แม้จะเป็นเรื่องของโลก ถึงกระนั้นนักธรรมะ ผู้ปฏิบัติธรรมก็ควรสนใจ ผู้ปฏิบัติธรรมก็ควรสนใจด้วยเพราะตราบใดที่ยังอาศัยโลกนี้อยู่ก็ยังต้องกินต้องใช้ ตราบนั้นก็ยังทิ้งทรัพย์ไม่ได้ แม้ทำบุญสุนทานบางอย่าง หรือจะสร้างประเทศชาติศาสนาให้รุ่งให้เจริญรุ่งเรืองก็ต้องอาศัยทรัพย์ เป็นเครื่องสนับสนุนแต่ว่าเมื่อปฏิบัติธรรม มะขึ้น ไปจนถึงขั้นสูงแล้วก็ละทิ้งทรัพย์ได้ เหมือนกับนายช่างที่สร้างตึกเสร็จแล้วก็ลงมือรื้อนั่งร้านร้านมาออกเสียฉะนั้น จนอันเกิดจากการไม่พออย่าง ท่านทั้งหลายเอ๋ย จนอันเกิดจากการไม่พอ ในประเภทที่สองใจใจจน ใจจนอันเกิดจากความไม่พอคือถึงจะมีทรัพย์เหลือล้นกว่าเหลือล้นความรู้สึกก็ยังจนอยู่เสมอ จนแบบนี้ทำให้ใจดิ้นรนอยู่เป็นนิจ หาความสุขได้ยากบางรายจะกินอยู่ใช้สอยก็ ก็เบียดกรอมุ่งแต่จะสะสมท่าเดียวมีทรัพย์ไว้ก็เหมือนก้อนดิน ไม่เกิดประโยชน์เท่าที่ควร ผลสุดท้ายได้ดีลูกหลาน เหมือนผึ้งที่อุตส่าห์สะสมน้ำหวานไว้ให้ผู้อื่นเอาไปกินสบาย ตัวไม่ได้กินเนี่ยจนชนิดนี้ต้องแก้โดยวิธีทำใจให้พอ คือถ้าพอเมื่อไหร่ก็รวยเมื่อนั้น ตรงกับที่ท่านว่าความไม่พอใจจนเป็นคนถุน พอแล้วเป็นเศรษฐีมหาศาล จนทั้งนอกทั้งในไม่ได้การ จงคิดอ่านแก้จนเป็นคนพอ การแก้จนแบบนี้ไม่ใช่ท่านจะสอนให้งอมืองอเท้า ไม่ให้ก้าวหน้าเพียงแต่ว่าให้หาความสุขในทรัพย์สินที่มีอยู่ให้ได้เท่านั้น จนพอดีจนความดี บางคนจนความดี ส่วนประกอบต่อมาได้แก่จนความดี หมายถึงว่าไม่มีดี เท่าที่ควรจะมี อันความดีนั้นมีสองประเภทคือดีโดยธรรมชาติ ได้แก่ดีที่มีมาเองเช่นรูปดี เสียงก็ดีเสียงเพราะเป็นต้น นี้อย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งดีโดยคุณธรรม จึงต้องอาศัยการปฏิบัติธรรมบำเพ็ญขึ้นเช่นความกตัญญูความเมตตากรุณา เป็นต้นจำไว้สั้นๆว่าเกิดมาเป็นคนอย่าให้จนความดี เกิดมาทั้งทีต้องให้มีดีติดตนไป ส่วนหน้าที่ที่ท่านจะพึงปฏิบัติเพื่อก้าวไปสู่ความดีจะมีอยู่อย่างไร บ้างไม่จำเป็นบรรยายเพราะจะกลายเป็นว่าเอาน้ำมาสอนปลา เอาน้ำมาสอนปลาให้เสียไปเปล่าๆอันความดีต่างๆเท่าที่อ้างนั้น เป็นเพียงขั้นโลกี ยังวนเวียนอยู่ในโลก มีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายสุขบ้างทุกข์บ้างหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามกระแสของโลก เมื่อตัดความอยากเสียได้ก็ไม่ทุกข์ ฉะนั้นถ้าใครต้องการจะให้พ้นวนเวียนมุ่งสู่โลกโลกุตระ อันเป็นแดนเกษมพระพุทธเจ้าก็ตรัสสอนว่าซึ่งเมื่อสรุปกล่าวก็อยู่ตรงที่ตัดอยากเสีย ได้อย่างเดียวเท่านั้นก็สิ้นทุกข์เพราะตัณหักขโยสัพพทุกขังชินาติ เมื่อหมดอยากทุกข์อื่นก็พลอยหมดไปด้วยแต่ว่าการละความอยาก นับว่ายากอย่างนี้เนื่องจากคนเรามีปกติติดอยู่ในความอยากซึ่งมีทั้งอยากได้ในสิ่งที่ตัวรัก อยากเป็นในสิ่งที่ตัวชอบอยากไม่เป็นในสิ่งที่ตัวชัง ท่านผู้ฟัง ทั้งหลายเอ๋ยโปรดพิจารณาดูเถิดจะเห็นได้ว่าทุกข์ ต่างๆที่เกิดขึ้นแก่เรา เป็นประจำอยู่ทุกวันนี้นะล้วนเกิดจากความอยากเหล่านี้ทั้งสิ้น ถ้าใครอยากมากก็ทุกข์มากใครอยากน้อยก็ทุกข์น้อย ถ้าหมดอยากก็ไม่ทุกข์เลยแต่วิสัยปุถุชนจะให้พ้นอยากเห็นจะยากสักหน่อย เอาเพียงว่าอย่าให้อยากผิด ที่มันผิดทาง ผิดเรื่องผิดราวผิดธรรมวินัยผิดกฎหมาย บ้านเมืองก็นับว่าใช้ได้ แต่ในขณะเดียวกัน ก็ควรพยายามลดความอยากลงทีละน้อยจนกว่าจะหมดไปในสุด เพื่อบรรลุชั้นสูงสุดในทางพระพุทธศาสนาสรุปความว่าความจนทุกชนิดไม่ว่าจะจนเพราะเพราะไม่มีหรือจนเพราะไม่พอตลอดถึงจนความดีล้วนเป็นทุกข์ทั้งนั้นเหตุนี้ผู้หวังความสุข ความเจริญจึงควรหาทางป้องกัน อย่าให้ความจนเกิดขึ้นได้หรือเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็รับ หาวิธีกำจัดเสีย ไม่มีอะไรดีด้วยการเจริญพระกรรมฐานแก้ไขปัญหาความจน ให้เรารวยน้ำใจ รวยสิ่งที่เป็นคุณค่าของชีวิตแห่งความดีอย่าปล่อยไปตามยถากรรมเลย เมื่อปฏิบัติได้เช่นนี้ชื่อว่าได้อาศัยอยู่ในโลกอย่างสุขสำราญ ดังเทศนาบรรหารดังที่กล่าวแล้วทุกประการท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย โปรดพิจารณาตัวเอง ด้วยกันทุกคน เราจะเป็นศาสนาคริสต์พุทธ อิสลามฮินดูศาสนาใดก็ตาม เป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่มีใครที่จะต้องออกนอกเหนือนี้ไปได้ ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายโปรดพิจารณาทุกวันว่า ให้รำลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า อยู่ในจิตใจของเราทุกวัน คือพระปัญญาคุณพระวิสุทธิคุณพระเมตตากรุณาคุณ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า รำลึกถึงพระธรรมคำสอนทุกประการที่ควรจะปฏิบัติธรรม รำลึกถึงพระสงฆ์สาวกอริยสงฆ์ ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบทุกวัน จงรำลึกถึงทานที่เราบริจาคทุกวัน ทานใส่บาตร ทำบุญถวายสังฆทาน ถวายบุญสงเคราะห์โรงพยาบาลโรงเรียน วัดวาอารามต่างๆและเราจะทำต่อไป ให้รำลึกถึงศีลที่รักษา และจะรักษาต่อไปถึงศีลอุโบสถ ศีลกรรมบถสิบทุกประการ ก็ขอให้ระลึกถึงธรรม ที่จะเป็นเทวดาหิริโอตปะ ให้จงได้ ข้อเจ็ดขอให้ระลึกถึงความตายทุกวันว่าเราจะต้องตายแน่ ไม่มีใครผลัดพลันเบียดเบียนได้ ต้องตายอย่างจริงจัง ตายแน่นอนไม่มีใครรอดพ้นความตายไปได้แต่ประการใด ประการที่แปด ให้รำลึกถึงสังขารร่างกายอสุภกรรมฐาน มีแต่ของเน่าเปื่อย ไม่มีของที่จะสวยงามให้เพลิดเพลินเจริญใจแต่ประการใด ให้รำลึกไว้นะ ประการที่เก้าขอให้ระลึกถึงลมหายใจเข้าออกหายใจเข้าพองหนอหายใจออกไป ก็ยุบหนอทุกวัน ว่าเราหายใจเข้าไม่ออกหายใจออกไม่เข้าเราก็ต้องจากโลกไปคือตายทุกวันแล้ว ข้อสิบขอให้นึกถึงอารมณ์พระนิพพาน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้นสอนให้เราพ้นทุกข์ ถึงบรมสุขคือนิพพานโดยทั่วหน้ากันขอสาธุชนทั้งหลายตั้งใจบำเพ็ญเพียรกุศล ทานศีลภาวนาตลอดการประวัติศาสตร์พิจารณาสิบประการดังกล่าวแล้ว ไว้เป็นประจำทุกวันท่านจะไม่ประมาทพลาดพลั้ง อีกต่อไปจะเจริญสุขเจริญศรีเจริญหน้าที่การงานยศศักดิ์อาคาฐานแก่ลูกหลานในอนาคตการเบื้องหน้าสืบต่อไป ขอท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายจงประสบแต่ความเจริญรุ่งเรืองวัฒนาสถาพร งอกงามไพบูลย์ในบวรพระพุทธศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยทั่วหน้ากันขอทุกท่านจงเจริญไปด้วยอายุวันนะสุขาภละปฏิภาณธนาสารและสมบัติ นึกคิดสิ่งหนึ่งประการใดขอให้สมมาตรปรารถนา โดยทั่วหน้ากันณโอกาสบัดนี้เทอญ